ได้ไปเที่ยวกันไหมเมื่อปลายปีที่ผ่านมาที่เชียงใหม่อ่ะ มีสวนดอกไม้สวยงาม มีแสงไฟยามค่ำคืนสวยงามมากค่ะ ทุกจุดที่จัดแสดงไม่มีจุดไหนที่แบบว่าไม่สวยเลย ไฟนี่สวยสุดๆเลยนะ ที่เชียงใหม่เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย ในงานอ่า Charming เชียงใหม่ Flower Festival มนต์เสน่ห์เชียงใหม่ เมืองดอกไม้งาม ได้ไปกันไหมเห็นไหมคะว่านี่แสงสีไฟที่เขาจัดไว้ให้อะสวยงามเหมาะกับการถ่ายรูปมากเลยเธอ ใครไม่ได้ไปนี่ก็ชมความสวยงามที่เอามาฝากกันละกันนะ เนี่ยอยากบอกว่าเนี่ยเห็นไหมทุกจุดดอกไม้โอ้โหเขาใส่ไฟละเอียดมากถ้าใครได้ไปนะ สามารถโพสต์รูปใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ว่าอยากรู้ว่าใครได้ไปงานนี้มาบ้าง อยากบอกว่านกหนึ่งคนที่เสียใจไม่ได้ไปค่ะ เนื่องจากว่าเอ่อมีอะไรหลาย ๆ อย่างเลยทำให้พลาดงานนี้ค่ะ แต่ที่ดีใจคือเพื่อนเนี่ยค่ะ เอารูปสวย ๆ ของงานมาให้ชมค่ะ อยากบอกว่าปีหน้าไม่พลาดแน่นอนปกติก็ไป แต่ปีนี้ไม่ได้ไปสวยจริง ๆ ค่ะ เห็นไหมคะ แสงไฟสวยมากเด็กๆ เห็นแล้วชอบอยากไปนี่ขอบคุณเพื่อนมากเลยนะคะ ที่เอารูปสวยๆในงานนี้มาให้ชมค่ะนะใครที่ไม่เคยได้ไปนะคะ ปีหน้าอย่าลืมนะคะ ช่วงปลายปีค่ะ เขาจะจัดงานอย่างนี้เกือบทุกปีนะคะ ไปชมแสงเสียง สี ไฟของงานแล้วก็ช่วงกลางวันก็ไปชมดอกไม้สวยๆนะคะ แล้วบรรยากาศดีๆของเชียงใหม่ค่ะ เพราะช่วงปลายปีเชียงใหม่จะมีสภาพบรรยากาศที่เย็นอากาศเย็นลงค่ะ เพราะฉะนั้นปีหน้าใครที่พลาดปีนี้แล้วปีหน้านะคะ อย่าลืมไปชมงานนี้กันค่ะ ปีนี้นกก็เสียใจไปหนึ่งแล้วมีใครเสียใจกับนกก็สามารถกดหนึ่งได้นะคะ คือหนึ่งคือไม่ได้ไปร่วมด้วย แต่ถ้าใครไปก็กดสองนะคะ แล้วก็ส่งรูปสวยๆมาให้นกชมบ้างก็ได้ค่ะ ที่เพื่อนส่งมาให้ชมนี่ก็สวยสุดๆนะคะทำให้เกิดความเสียดายเป็นอย่างมากค่ะ เชียงใหม่บรรยากาศดีดอกไม้งามอยู่แล้วค่ะ ไงนกพาชมบรรยากาศต่อไปเลยนะคะ